สวัสดีค่ะ ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์นี้นะคะ ส่วนทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะยังคงมีคลื่นลมแรงไปจนถึงช่วงท้ายของสัปดาห์หน้าค่ะ สาเหตุนั้นก็เนื่องมาจากวันนี้นะคะ ยังคงมีร่องมรสุมหรือว่าแนวของเมฆฝนนะคะพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน เข้าไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝน ซึ่งปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะก็ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะคะ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ด้านฝั่งอันดามัน ช่วงนี้ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะ ส่วนคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ระยะนี้ทะเลก็ยังคงมีคลื่นลมแรงนะคะ เนื่องจากกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงค่ะก็ทำให้ทะเลอันดามันนะคะ ช่วงนี้ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะคะ ก็มีคลื่นลมค่อนข้างแรง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือทั้งในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน เพิ่มความระมัดระวังนะคะ รวมทั้งเรือเล็กในทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะในช่วงวันอังคารหน้าไปจนถึงวันพฤหัสนะคะ ร่องมรสุมหรือว่าแนวของเมฆฝนนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นไปพาดผ่านที่บริเวณประเทศเมียนมาลาวตอนบนและเวียดนามตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้นะคะ ก็ยังคงมีกำลังที่แรงอยู่ ส่งผลให้ประเทศไทยจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน ภาคตะวันออก รวมทั้งบริเวณภาคใต้ ด้านฝั่งอันดามัน เช่นเดียวกันนะคะ คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน จะยังคงมีคลื่นลมแรงต่อเนื่องค่ะ มาดูภาพรวมของสภาพอากาศคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะ บริเวณที่มีฝนมากที่สุดระยะนี้จะอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ แล้วก็ภาคใต้ ด้านฝั่งอันดามันมีฝนตกหนัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ รองลงมาก็คือบริเวณภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ถัดมาก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง ภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทยนะคะ รวมทั้งกรุงเทพปริมณฑล ก็จะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ โดยพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ตากนะคะ และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้จะมีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดหนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด และยโสธร อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อกันที่ภาคกลางช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนอง ที่จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และที่สมุทรสงคราม อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ก็จะมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อกันที่ภาคตะวันออกระยะนี้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะคะที่บริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้ระยะนี้มีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและจะมีฝนตกหนักทางด้านฝั่งอันดามันจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคใต้จะอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสฝั่งอ่าวไทยนี้ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะและตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมาคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และทิ้งท้ายช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันค่ะ ช่วงเวลา สองทุ่มถึง ห้าทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยเริ่มจากทวีปเอเชียโซลโตเกียวเฉิงตูปักกิ่งฮานอยและมะนิลา ตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอนเบอร์ลินปารีสบูดาเปสต์ ปิดท้ายที่ทวีปอเมริกาแวนคูเวอร์นิวยอร์กชิคาโกนิวเม็กซิโกลอสแอนเจลิสและดัลลัสค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ